สวัสดีคนที่เกิดในวันศุกร์นะ มาดูกันค่ะว่าโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าช่วงดวงชะตาเนาะในช่วงก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคุณจะเป็นอย่างไรอ่ะหยิบมาทีละใบใบแรกค่ะ อืม โอ้ยมีคนเมตตาเนาะโชคดีจริงๆเลยนะคะว้าว โอกาสทางการเงินมีดูเหมือนกับว่าจะได้เก็บเงินเก็บทองเนาะนะคะโอ้โห พลังนะพลังบารมีค่อนข้างดีค่อนข้างแรงนะคะอุ้ย มีโอกาสมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคนนะอ่ะอะไรอีกอะไรอีกดูซิโอ้โห ช่วงที่มาช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องให้ปวดหัวปวดศีรษะอยู่เหมือนกันนะอะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Ace of Swords นะคะอะไรอีกอะไรอีกว้าว Four of Pentacles นะคะอะไรอีกอะไรอีกอืม Queen of Cups อะไรอีกอะไรอีกว้าว Knight of Pentacles นะคะและสุดท้ายค่ะโอเค Four of Swords คนที่เกิดในวันศุกร์นะต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือช่วงก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเป็นช่วงเวลาที่พละกำลังของคุณจะกลับคืนมานะข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆจะมีคนเมตตาจะมีเรื่องฟุกๆมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยมากเหลือเกินนะคนที่เกิดในวันศุกร์เนาะเหนื่อยมากเหลือเกินเพราะว่ามีปัญหาอุปสรรค อะไรหลายอย่างรายล้อมรอบตัวบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่งหายหรือกำลังเป็นอยู่แต่ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวจะหายแล้วแหละนะในสิ้นปีนี้เดี๋ยวก็จะหายแล้วนะอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะหรือมีปัญหาในเรื่องของการเงินติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรดูมันไม่คล่องตัวนะเออมันก็เลยติดขัดปัญหาอุปสรรคแต่ต้องบอกเลยว่าความมุมานะความวิริยะความอุตสาหะของคุณจะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้แน่นอน ปลายปีนี้นะหรือช่วงโค้งสุดท้ายของปีหรือว่าช่วงก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ความวิริยะความอุตสาหะของคุณจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์มีข่าวดีนะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณคุณจะมีคนมาช่วยเหลือค่ะนะคุณจะมีคนช่วยเหลือทั้งเรื่องการเงินการงานการแก้ไขปัญหาอุปสรรคพลังกำพละกำลังเนาะกายกำลังใจของคุณจะมาเต็มเปี่ยมมีคนเมตตามีคนช่วยเหลือให้คุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะอ่ะ ไล่ไปทีละเรื่องเอาเรื่องสุขภาพก่อนถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งหายเจ็บหายป่วยหายไข้ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าคุณยังนะก็ต้องให้ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งเพราะมีโอกาสปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยมีโอกาสนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอมีโอกาสในเรื่องของเอ่อข้อเรื่องของข้อเรื่องของระบบภายในอะไรต่างๆมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายอ่ะมีโอกาสนะที่จะ ไม่สบายจากการที่คุณอาจจะไม่ได้ดูแลสุขภาพ ของตัวเองให้ดีนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะหรือว่าอาจจะทานอาหารไม่เป็นประโยชน์หรือมีความเครียดคิดเยอะคิดหนักคิดมากกับหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งหายนะก็ยินดีด้วยนะโอเคแล้วเพราะว่าหลังจากนี้ไหมสุขภาพของคุณจะแข็งแรงแล้วแต่ถ้าเกิดคุณยัง ไม่ได้อ่ายังยังยังทรงๆอยู่ก็ต้องบอกว่าภายในปลายปีนี้เดี๋ยวคุณจะแข็งแรงแน่นอนส่วนถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เป็นก็ให้ระมัดระวังนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะเออหรือปวดหัวปวดศีรษะซึ่งอาจจะเป็นเอฟเฟกต์จากการใช้ร่างกายของคุณในช่วงที่ผ่านมาก็ได้นะคะแต่มันจะดีขึ้นแน่นอนส่วนถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นในเรื่องของการเรียนการเรียนต้องบอกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยเครียดหน่อยนะหรือว่ามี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 ความเหนื่อยล้าหน่อยแต่ต้องบอกเลยว่าความตั้งมั่นความตั้งใจความแน่วแน่ของคุณจะจะทำให้คุณเรียนจบสอบผ่านสอบได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยแหละนะจะมีคนช่วยเหลือค่ะผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาครูบาอาจารย์เมตตาทำให้คุณสอบผ่านสอบได้ถ้าเป็นเรื่องของการงานอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะแทบไม่ค่อยได้พักเลยการงานเยอะเหลือเกินมีเรื่องให้ปวดอยู่หัวหัวนะมีปัญหาให้แก้ไขอยู่ตลอดแต่ต้องบอกเลย ความวิริยะอุตสาหะความตั้งใจความมุ่งมั่นความแน่วแน่ของคุณนะถึงจะมีปัญหาอุปสรรคแต่คุณจะชนะค่ะ นะการงานจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรืออาจจะอยู่ๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรืออาจจะได้งานนะคะที่ตำแหน่งดีขึ้นการเงินดีขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะส่วนในเรื่องของธุรกิจนะคะช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยเหมือนกันเนาะนะเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่างหมุนเงินด้วยอะไรด้วยเนาะพอทำธุรกิจส่วนตัวต้องใช้การเงินแต่ต้องบอกเลยว่าหลังจาก ช่วงหลังจากที่ผ่านปัญหาอุปสรรคไปแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่านะคะในเรื่องของธุรกิจเนาะธุรกิจจะจะจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะจะมีลูกค้าลูกหาเมตตามากขึ้นจะมีโอกาสที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้มากขึ้นมีโอกาสที่ว่าการเงินจะบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะแล้วก็มีโอกาสว่าธุรกิจจะเจริญเติบโตก้าวหน้าแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนาะการเงินช่วงที่ผ่านมามีเอาเงินเก็บมาใช้เหมือนกันเนาะนะมีปัญหาติดขัดเหมือนกันเนาะในเรื่องของการเงินเนาะแต่ต้องบอกเลยนะคะอาจจะมีเรื่องให้ปวดหัวอะไรก็แล้วแต่ในช่วงที่ที่ผ่านมาต้องประหยัดอดออมอะไรต่างๆแต่ว่าช่วงปลายปีนะหรือว่าช่วงก่อนสิ้นปี สองพันสิบหก เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะพลิกฟื้นแล้วนะเออจะได้ฟื้นฟูแล้วนะจะดีขึ้นแล้วนะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะและการบริหารจัดการการเงินที่ดีของคุณมากขึ้นเนี่ยนะมันทำให้การเงินเข้าที่เข้าทางมีเงินเก็บแล้วนะมีคนช่วยเหลือนะมีคนชี้แนะแนวทางชี้นำแนวทางหรือช่วยเหลือในเรื่องของการเงินทำให้การเงินของคุณจะดีขึ้นดีขึ้นมากด้วยนะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้าคุณโสดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาจจะ อาจจะโสดอยู่แล้วโสดมานานแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งโสดเพราะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็แล้วแต่ดูเหมือนอาจจะได้เจอคนรักแบบแบบฟุกๆนะ อาจจะเจอคนคนรักแบบฟุกๆนะอาจจะเจอคนรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เหมือนกันนะเออมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นไปได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าสถานะนะคะเอ่อแอบชอบใครอยู่นะก็มีโอกาสว่าเขาอาจจะเริ่มมีใจให้กับคุณนะเออนะอาจจะเริ่มมีใจให้กับคุณหรือถ้าเกิดว่า สถานะไม่ชัดเจนนะคะช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกคลุมเครือเหลือเกินนะต้องเก็บตัวเงียบนะต้องเป็นความลับนะเป็นคนของความลับไม่ไม่ชัดเจนไม่เปิดเผยดูเหมือนกับว่า อาจจะได้เปิดเผยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเขาอาจจะเปิดตัวหรือว่าอาจจะขอคบเป็นแฟนแบบปุบปับฉับพลันในช่วงปลายปีสองพันยี่สิบหกนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าทะเลาะกันอยู่นะคะหรือว่างอนๆกันอยู่นะก็มีโอกาสที่จะ ความใส่ใจนะการพูดดีคิดดีทำดีต่อกันจะทำให้กลับมาคืนดีกันกันได้ดังเดิมความสัมพันธ์จะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะเออขอให้มอบความรักความเมตตาให้แก่กันและกันอาจจะดีกันแบบงงๆดีกันแบบไม่ต้องพูดว่าเออดีกันก็ดีกันไปแล้วนะ ทำตัวตามปกติไปเลยแบบงงๆอ่ะมีโอกาสกลับมาดีกันอยู่ๆก็ดีกันอยู่ๆก็กลับมาคุยกัน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอออาจจะเป็นในลักษณะนี้นะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วเนาะ แล้วคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์มีโอกาสเหมือนกันเนาะมีโอกาสเหมือนกันนะคะ อาจจะมีโอกาสมีการสู่ขอหรือว่ามีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการสู่ขอก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นการ plan นะคะในการที่จะแต่งงานกันในอนาคตนะคะอาจจะเป็นในลักษณะนี้หรือถ้าเกิดว่าหวังจะมีลงมีลูกก็มีโอกาสได้นะ คุณอาจจะฝันด้วยนะฝันว่าได้ลูกฝันว่ามีลูกมีโอกาสนะมีโอกาสมีงานแต่งงานมีงานมงคลมีโอกาสที่จะมีการสู่ขอกันเกิดขึ้นมีโอกาสมีลูกนะเอ่อที่เป็นเด็กดีด้วยที่จะมาเกิดกับคุณในเอ่อเร็ววันนี้หนอโอเค ครับผมโอ้เยี่ยมมากเลยครับ <laughs> พักเบรก ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะกลับมา ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์นะเป็นวันสุดท้ายนะคะอ่ะคนที่เกิดวันศุกร์ก็ประมาณนี้อ่ะสรุปให้ดีๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวนะคนที่เกิดในวันศุกร์นะต้องบอกเลยว่าโค้งสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนาะหรือช่วง ก่อนสิ้นปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะคนที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสที่จะได้รับเซอร์ไพรส์ดีๆในชีวิต จะได้อะไรดีๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นปาฏิหาริย์เป็นเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่เหนือความคาดหมายของคุณนะมีโอกาสว่าชีวิตของคุณจะฟื้นฟูจากที่เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินในช่วงเวลาที่ผ่านมาในหลายๆเรื่องดูเหมือนกับว่าคุณจะได้รับความเมตตานะทั้งจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้คุณมีโอกาสดีๆมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์มีเรื่องดีๆมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับคุณการงานอาจจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองได้ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะธุรกิจอาจจะจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้แล้วก็รุ่งเรืองหรือว่ามีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณมีโอกาสที่จะมีการเงินการทองหลั่งไหลเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเออหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเรียนก็มีโอกาสสอบผ่านสอบได้สอบติดเรียนจบแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะเออแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินที่เคยติดขัดดูเหมือนกับว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดี มีคนใจดี มีมีมีโอกาสดีๆ หรือว่าได้เห็นช่องทางเห็นแสงสว่างของชีวิตทำให้การเงินดีขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยอะนะหรือมีคนมาช่วยเหลือทำให้การเงินดีขึ้นแบบเหนือความคาดหมายเลย ส่วนในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าช่วงที่ผ่านมามันไม่ค่อยโอเคอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆหรือยิ่งใหญ่ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยว่าอาจจะได้เจอความรักดีๆหรือว่าความรักบรรยากาศความรักจะดีแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่คิดว่ามันจะดีได้เร็วขนาดนี้อาจจะเป็นในลักษณะนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ